ปากเบี้ย รู้ป่ะนก เออแถวนี้ ว่าถาม
บางทีมันวนมาตลอดเลยนะครับ
อ๋อที่มันได้เพราะเป็นนายเคาะใช่ไหม
โอเคข้ออีกดิ
ใช่
ข้ออีกข้ออีก เลยโอเคโอเค
ถ้านกไม่เคาะนี่มันกินไม่ได้หรอกจริงๆผมก็เหมือนกันถ้าไอ้ตาลไม่เคาะก็ผมก็หมดสิทธิ์ เออไอ้ตาลเนี่ย หมดสิทธิ์
สนุกสนุกสนุก ใครทำอะไรก็ทำ บ้านเงียบเลยวะ
ไปบ้านมันแนวปลาหมึกมันไม่ใช่แนวปลาอย่างนี้
เข้าฝั่ง
บ้านเซียนหมึกไว้เดี๋ยวนี้
ตัวนี้มันไม่พลาดนะ
เหงื่องวยลงคลองเลยเนี่ย
มีคนเนี่ย มันกินหนอนแดง
พี่ผูกไว้ครับ
ถูกแล้วครับ แก๊สมันขนาด รูนั่นนะ
ปลามาเป็นฝูงเลย
ฮะ
แบบเป็นฝูงเลยตัว2-3 นิ้ว
ตัวเล็กเลยหน้าน้ำ ตัวใหญ่มันอยู่ตรง
โฉบตูดไม่โดนอ่ะ
กลางๆ
ไม่โดนไปหาตัวเบ็ดใส่
เปลี่ยนตูได้เล็กหน่อยดิ
มันโฉบหางตูดอะมันตัวเบ็ดไม่ได้หัว ตัวเบ็ดใส่ตูด
ขาดจัด
โตดเลยดิ
โยกของกูดังแวบหายไปเลย
ตึกไปเลยครับ
มันว่ามันอยู่เลย น้ำขึ้นนี่
ขึ้นว่าลง
น้ำน่าจะลง
น่าจะลงอ่ะจิต
ลงอ่ะ
แหล่ลักแหล่น้ำลง
เอาเช็ค แล้วจะเอา
บอกแล้วอยากกินเบียร์เข้าไป เชื่อ
ดูคลิปหูช้างนั่นไหมพวกปล่อยอาหารหูช้างกินขี้เต็มเลย
อ้าวไม่เป็นไรเราไม่ได้กินดีได้
เต็มแกมเลยจิตจัดแม่ปองก้นทุกวันนี้กลัวกูจะอ่านกินเลย
นะ
อุ้ย
อู้ยางกันเลย
อุ้ย
เออ
ถึงไป
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อะไรวะ
เคยหลายเต้นเด้อ
ครับ
ทีละสองตัวพอเลยพอ
เนี่ยเหยียวเหยียวคนละที่
ขวดเอานะ
คนละคน
เอาหมอขวดก็เยอะคน
อุ้ยแรงจัง อุ้ยเอาแล้ว
ได้แดดแรง
ไป
เยอะมาครับเยอะพี่เดี๋ยว
กดแล้วมั้ง
พอมันกินแล้วมันลุมหนอนอีกนะ
ชอบหนอนนี่แสดงว่า
มันต้องถึงเนี้ยไม่มีแดด เอา
เอาไปเต็มเลย
เฮ้ยบ้านเรา
ไอ้บาสกับเซนทำไมเงียบจังวะ
ราคานี้
อ่ะเอาจริงอะ
แล้วจะให้เอาจริง
บึ๊บก็ให้บึ๊บก็ให้
แล้วจะให้เอาจริง
บึ๊บก็ให้
เล็กจัง
อย่าซ่าอย่าซ่
ตัวน้อยนะ แค่ไว้ก่อนเดี๋ยวตัวมากิน
กูเอาปริมาณอย่างเดียว
โอ้ไม่เน้นโตเน้นปริมาณแล้ว
กูเน้นปริมาณอย่างเดียว
น้ำหนักเท่ากันเลย
ใครจะทำไงก็ทำไป
ประมาณนก1 กิโลกับ10 ขีดเท่ากันไหม
เดี๋ยวพี่ใจเย็นตอนนี้มันไปมัดกันได้ยังไง
อะไรวะ
งานเข้าแล้ว
เกี่ยวแล้ว ฮะ
ฟัน
นี่เกือบปัดเรือ ด้วย เชื่อไป
บาสเด็ก1 กิโลกับนุ่น1 กิโลอันไหนหนักกว่ากัน
เดี๋ยวพี่มีคำตอบเลยไหมล่ะ
เอา
ถามอย่างนั้นไม่แดกไอ้บัสฉลาดเป็นเรื่องนั้นนะเหี้ย
ก็ถามเนี่ย ก็ที่ถามเนี่ยว่าไหนหนักกว่ากัน
1 กิโลเท่ากับกี่ขีดไอ้บัส
มึงอย่าเล่นตามกับขี้กรำ
ไม่ต้องสาวกี่ขีดเท่ากับกี่ขีด
ก็จะรู้แต่ก็ ไม่ต้องถามผมก็ได้
1 กิโลเท่ากับกี่ขีด2 ขีดไอ้บ้า
แต่หน้านะตามก็ไม่รู้
1 กิโลเท่ากับ2 ขีด
เช็ดเป๊ะ บอกจริงเลยตาแดงของพี่
ใช่ถึงไม่เท่ากับเราก็เรียกถึงไม่เท่ากับเดี๋ยวก็ตั้งกิโล
ต่อกับคิดนะ
เออเท่ากับกี่ขีดนะมันก็ขีดนี่ แต่เท่าขีดไม่ใช่เท่ากับ ใช่ไหมวัด
โอ้ไกลอะ
ฮะ
อะไรตัวหนู
อ่ะไอ้ได้มึง
ตามจืด
ป้าบอกว่าผมตอบอะไรก็ผิดหมด
บ้าคนตามไงแหม
แม่มแทงมือ
ไปแล้วไปได้ไงพี่ก็เก็บ
โอ้เราบินเลย
บอกไปได้ไงพี่ก็เก็บ
อะไรไปอะไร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 
ผมรู้วิธีเลย
บ้านนี่ก็ต้องเส้นนี้นะบ้านนะ
เนี่ย
เดี๋ยวไม่เอา
เอาตามใจต้น ทำไมกัน
อย่าวันนั้นที่
ผม เรา
ยา จุรงจุรง
ไม่ใช่
มีแถบอ่ะไม่มี
แถวนี้จุลงมี
ฮะ
สายแถวนี้มี
ไม่
ไอ้สิคุณบ้างนะ
มันก็มีครับมันมีปนมาแต่ไม่เยอะ
ถ้ามีไอ้นั่นต้องมี ไอ้ปลาทูเนาะ
พอมีครับแต่มัน
ปลาทูเดี๋ยวนี้มันโยนธงหมดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยถูอวน100
ไม่เยอะมัน
โลเท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้ใครได้ก่อนก็
มีราคา
เรือเต็มครับ
ทูแถวนี้
แจ๋วอ่ะ
อ๋อ
ทูแถวนี้อร่อยด้วย
ทูมันนะ
ปลามันมันครับ ปลามันจะมันหน้านี้ครับ
หน้าหนาวนี่แหละ
ใช่ปลามันจะกินอร่อยก็หน้านี้
ไปซื้อตลาดกองด่านน่ะ โล120ตัวเท่า
<laughs> รู้ผมใจแล้ว
13 ตัวโลอ่ะประมาณ
เอาไปตั้น
ไม่ถึง
รู้แล้วกันมือ
13 ตัวโลหรือ9 ตัวโล
ไม่รู้แต่เรา
เออนั่นแหละอยู่ประมาณนั้น
นี่
แต่ปลาปู
ไม่บอก
บอกหน่อยดิ
เอ้ยปลาใหม่ๆนี่จะอยู่มา17 18ตัวโล
กินไม่ได้กับเขาเลย
โม
บอกว่าเฮ้ย
แต่คนก็ต้องทำ
อุ้ยกูเรา
นี่มันต้องไอ้เต็มนี่ เต็มไปกินหัว
อุ้ยไอ้ซัก
ไอ้ตักได้ตัวอะไรกัน
หลุดบนเรือพอดีแล้ว
อย่ามาเลย
ตาจิว
เออกูเรานี่แหละ
ไม่ได้อะไรแผลของคน
ไอ้กูเราคอหน้าดินเลยพี่คอหน้าดินนะ
วันนี้ได้ทุกปลา
แต่เหยื่อจิกมันไม่กิน
ได้กูเรามั้งว่า
ดูแปลกที่หายเลย
น่าเอานะ
เหยื่อจิกความจริงมันต้องดีกว่าพวกเบ็ดโต
ไม่เอาไม่เคยเคาะเลยหน้าดินนะ
เนี่ยผมพยายามเคาะแล้วมันไม่เอาเลย
มันกินกุ้งมันกินเบ็ดโต
เล่นแต่เบ็ดตรง กุ้งยังไม่เอาเลยครับ
กุ้ง
นิ่งเลย
กุ้งนิ่งเลย
ไม่กระเตื้องเลยอ่ะ ผมกุ้งตัวน้อย
ในนี้นะ เราปราบเติบ
ถ้ามันกินไอ้หนอนแดงนี่มันต้องเอาไอ้อะไรวะเพียงเหรอ
ริบบิ้นเหรอ
เออไอ้ริบบิ้นน่ะ ไอ้ที่พ่น
มันใหญ่
พ่นใหญ่
งั้นแบบพวกกับรู้ว่า
โลแล้วมันขายเท่าไหร่ไปหาขายอยู่เดี๋ยวนี้
ตัว1,500
ไม่มีแล้ว
มันไม่ได้หน้ามันนะ
รู้ไตมันแล้วรู้แล้วว่าทำไง
ทำไง
ไอ้บอก
แสดงว่ามึงไม่รู้
เห็นไหม
ถ้าไม่รู้กูไปติดไปเด้อเต้น
แสดงว่ามึงไม่รู้มึงรู้มึงต้องอธิบายได้
เออ
บอกได้เหรอ
เออจัดการมันจะเดาอยู่แล้วไอ้เต้นะ มันเดานี่
ถ้ารู้แล้วไม่บอกไม่ต้องพูด
มันพุกนี่
มันพูดคนเดียวนะมันบอกมันไม่ได้พูดหลายคน
ไม่พูดไม่ มันผมเล่นคนเดียวฉันก็รู้อยู่แล้ว
เอออยากแม่กลัวอะไรมันขึ้นสวน
จะบายบายไกล
ได้ดิ
ปลาล่ะ10 เมกโกผมไม่อยู่
ฟังรู้เรื่องบ้างไหมไต่
เกินกันนั่น
เป็นบางคำครับ
ฟังรู้เรื่อง
กูว่าสู้กู้กล่องเขียวนั่นไม่ได้แล้ว
เอามันมีสองอย่างเลยพี่
มีไอ้กล่องเขียวไอ้ถุงเขียวอีกอันนึง ไอ้ถุงนี่มันต้องไว้ช่วงกลางคืน
ของไตเดียวกันเหรอ
คนละไต คนละคนปลูก
คนละสูตรด้วย ไม่อย่างนี้ก็กินเหมือนกลางคืนอยู่เนี่ยเพราะว่าแดดไม่มี
แดดไม่มีก็ต้องเขากลางคืนนะ
น้ำข้างล่างก็มืด เพราะหน้าดินมันก็
ผมพยายามเคาะมันไม่กินเลยพี่
แคสเอาสูตรผมโอ้มีอีกด้วย
ความจริงหน้าดีเนี่ยกูเรานี่เหยื่อจิกนี่
น่าโดนนั่น
ต้องกัดแล้ว
เบสิกของกูเราเลย
แต่มันกลับกินเป็นโศกเลย
มีสูตรโอ้ย
นั่นดูไอ้บัส
เนี่ยนะ
เออมีสูตรจริงเว้ย
ไอ้บัส
มึงอธิบายหน่อยดิ
ไม่บอก
เฮ้ย รู้สูตร
เกิน
บอกรู้สูตร
สูตรนี้นี่เอง
เต้นมึงระวังนะเต้น
หวัง
ลองย้อนตึงหน้าดินตึงก็ลองขึ้นมาเลยเลย
เป็นจำไว้เป็น
ขึ้นมาเลยปอป้ากินตึงก็ เจ้า
เอ๊ะเจ้านี่นะ
เจ้ามาเลย เมื่อเราจุกลูกเต้าเขาไว้
เหยียบแม่เหลืองนั้นน่ะจับเนี่ย
ลุงใจตัวเยอะมั่งดี
เอาลูกสาวเขาไม่ว่างไปเอาเมีย
ไม่เอาหรอก
สูตรจริงไหม
หลอกเด็ก
ไม่ใช่ปลาอะไรไม่รู้ชาใครกับหลุดมือ
สี่ขนน่ะแต่ตัวใหญ่
มันก็ชากับหลุดมือเมื่อกี้
แล้วเปลี่ยนดีกว่าครับไปไอ้แข้ง กด เดี๋ยวเข้าซากเข้าซาก เอ้ยเข้าปีกเข้าปีกดีกว่า
โอ๊ยอันนี้ไปไกล
ปีกปลามันจะไหลลงมาเลย ล้อปีกลงมา แข้งไป แล้วดูสมอดูไอ้โยกาดิเผื่อ ไม้ผูกไม่ได้ได้เอาโยกาหย่อน
ใส่น้ำแข็ง
ตรงนั้นอันนี้กำลังเรียน
เออ ไม่ต้องยาวมาก
มีเรื่องสี่คนก่อน
เขาบอกน้ำเสียงอยู่แล้ว
ปล่อยไปเลยเลย เอามาโลกครับ
เจอกุ้งเลยนะกุ้งกุ้งไก่
ปอกปอก
กุ้งตายเลย
ปอกปอกแข็งปอก
สองตัวเลยใช่
ปอกแล้วเกี่ยวตัวใหญ่ ปอกออกแล้วเกี่ยวตัวใหญ่เลย เกี่ยวมิดเบ็ดอ่ะ
เด็กเขาประมาณเบอร์
เออ
7เบอร์8
ตัวไอ้ลูกหลวง
เอ้ย ประมาณเบอร์9นั่นเลย <laughs> โกรธนะเขา เบลอเลย
พี่นกผมขอรองเท้าผมหน่อยได้ไหม
เออไม่ได้อยู่กับที่อ่ะ
ร้องต้องจริง
มันเริ่มแล้ว ข้างแล้วพี่ โอ้ยโลหน้าเดิมแล้ว หน้ากว่าเดิมแล้ว อุ้ย ร้อนนะได้
อยู่ข้างหน้านะ
หน้ากว่าเดิมก็ ร้อนมากดูแล้ว ตรงนี้
อันนี้ด้วย
เออนั่นแหละ นี่ หย่อนไว้ตรงๆเลย
หย่อนท้ายเรือนู่นน่ะมุมนู่น
ตรงไหนตรงไหนเดินตรงไหน
หย่อนตรงไหนก็ได้ให้มองเห็นนะ
ตรงนี้
มุมนู่นน่ะไม่เกะ
ผมจะนั่งดูหายแล้ว
ตั้งเสียงไว้หน่อย
ไม่แก่ ทำลูกเหมือนกันเนี่ย
ฮะ
ต่อแล้วอ่ะ น้ำไหลอย่างนี้ปรากฏหน้า
ปลาไปติดธรรมชาติติดต่อแล้วก็ออก ปลาหาย
ตั้งเบรกไว้ไม่ต้องมาก เบรกเบาๆ
แต่ไม่นั่นมีตะกัวไหมวะ
ลอกเทนมันหมุนนิดเดียวมันล็อกเลยไหม
เจอตะกั่วนึกว่าเจอปลา
มันลากมัน คนที่จิกกับปลากินแล้วต้องเสียงดังหน่อยมันถึงจะมัน โอ้ย โอ้ยอย่าเติมเลย
น้ำมันไม่ไหว ปลากินสเต็ปไว้ ไม่ได้
อะไรวะ ไหม
เหลือไหมเหลือไหม
ปกติจะพกขันสั้นกันมาหมดแหละแต่ว่าที่เลนวันนี้
ต่อแล้วอุ้ยไม่อยู่
อยู่วะ
มีอยู่อะไม่ทัน
ปรากฏ
หรอกน้ำมันขันนี่ ไปแล้ว
ข้างกระเพราก็เอา ส่วนมากมันจะไม่ค่อยทานข้างกระเพรา แต่มันต้องยกขึ้นจากหน้าดินหน่อย
ยกไม่ได้นะคันน้างอกึกกึกกึก ต้องปล่อยหน้าดินเลยนะตัวกูหนัก
อันก็นอนหน้าไปเลย
ปล่อยนอนเลย นั่งอย่างเงี้ยหายแล้วปวดแขน
เอามาเยอะ
ปลา
อยู่วะ
มันจนหยดสุดท้าย
ไปควรนะเว้ยไปเนาะ